เช้ามื้อนี้แดดก็ดีดีลมพัดวอยวอยนี่ก็เป็นอาการของคนนอนดึกตื่นแต่เช้าเจ็ดโมงเช้ามาเอาบัตรคิวหาหมอสาเหตุที่มาหาหมอมื้อนี้ก็คือมาปรึกษาเรื่องครีมบำรุงผิวมือจ้า
ส
เสร็จธุระจากโรงพยาบาลแล้วก็มาถ่ายเอกสารอยู่เซเว่นมาถ่ายเอกสารยามใดกระดาษหมดยามนั้นพอเครื่องเตือนว่ากระดาษหมดพนักงานเซเว่นก็ฟ้าวเอากระดาษมาเติมให้จ้ารวดเร็วทันใจมากสำหรับงานมื้อนี้ก็ถอนหญ้าเบิดมื้อจ้าพ่อพี่น้องเพราะว่ามื้อนี้บ่มีลูกค้าเข้ามานวดจ้าบ่ได้เงินจักบาทพ่อแม่พี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูฝนต้นไม้ใบหญ้าก็โป่งออกเร็วคักนี่ละจ้ามื้อใดบ่มีลูกค้าเข้ามานวดแก้มบุ๋มก็จะต้องออกมาทำความสะอาดนอกร้านจั่งซี้ละจ้าช่วงนี้หญ้าหลายคักตอนนี้งานกำจัดหญ้าก็กลายเป็นงานหลักไปแล้วจ้าดินอยู่นี่เป็นดินล้วนการถอนหญ้าก็เลยบ่ยากจ้าค่อยๆถอนไปจั่งซี้ละจ้าตอนถอนหญ้าก็ยุงหลายหลายจ้าพ่อแม่พี่น้องถอนหญ้าไปก็งืดเงืดยุงหม้องอื่นบ่กัดเด้พ่อแม่พี่น้องมากัดแต่ก้นแก้มบุ๋มนี่ละมื้อนี้ก็ทำความสะอาดอยู่นอกร้านตั้งแต่สิบโมงเช้าฮอดหกโมงแลงได้เวลาเลิกงานกลับบ้านแล้วอากาศตอนนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือจั่งฝนจะตกนี่ละจ้าอากาศอึมครึมร้อนอบอ้าวมากสัมภาระหิ้วกลับบ้านก็หลายคือเก่าเอาของใส่ทั้งตะแกรงหน้ารถตะแกรงหลังรถเต็มคือเก่าจ้าของก็หลายพอปานผีบ้าหอบฟาง
นั่น จ้า จ้า ตอน มือ ก็ อา
ปั่นจักรยานจากที่ทำงานไปบ้านระยะทางหกกิโลเมตรถ้าบ่แวะบ่จอดไสก็ใช้เวลาสามสิบนาทีจ้านี่ก็เป็นบรรยากาศตอนหกโมงแลงเด้อจ้าพ่อพี่น้องบรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ว่าฝนบ่ตกดอกจ้านี่ก็เป็นบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาจ้าอากาศตอนนี้ก็คือร้อนอบอ้าวแฮงนี่เห็นร้านแก้มบุ๋มบ่นี่ก็เป็นเส้นทางลัดปั่นจักรยานกลับบ้านลัดทุ่งลัดทาลัดป่าลัดดงไปจ้าการดำนาของชาวไร่ชาวนาก็ใกล้สิแล้วแล้วนี่ก็มีแต่ไร่นากว้างใหญ่เต็มไปหมดเลยจ้าดวงอาทิตย์กำลังสิตกดินจ้างามงามจ้าพ่อแม่พี่น้องสิเป็นเวลาหกโมงแลงเขาเจ้าก็ยังดำนาอยู่เด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องนี่ก็เป็นท่อส่งน้ำท่อส่งน้ำก็ส่งน้ำลงสู่ไร่นาก็จะปล่อยเฉพาะเวลาช่วงที่ดำนาเท่านั้นเด้อจ้าพอน้ำเต็มไร่นาขาวจั่งซี้แล้วก็ยังมีการควบคุมวาล์วน้ำในไร่นาอีกจ้าก็เป็นวาล์วน้ำแบบนี้เลยวาล์วน้ำนี่ก็มีทุกจุดในไร่นาก็เป็นการควบคุมและรักษาระดับน้ำไว้เพื่อเตรียมการปักดำนาต่อไปสังเกตได้ว่าไร่นาหนึ่งจะมีวาล์วน้ำอยู่หกจุดเห็นบ่จ้าพ่อพี่น้องไกลๆพุ่นละจ้าขาวๆไกลๆพุ่นนี่จ้าก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยทุกคนแปลงนานี่ก็ดำนาเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็ใส่วาล์วนี่เพื่อรักษาระดับน้ำให้มีน้ำหล่อเลี้ยงข้าวได้โตเต็มที่จ้าหกโมงแลงแล้วก็ยังดำนาอยู่จ้าคนหนึ่งขับคนหนึ่งก็หว่านปุ๋ยไปนำใกล้สิแล้วแล้วเจ้าเขาเจ้าเขาพ่อลุงสำหรับคลิปนี้ก็มีบรรยากาศมาฝากไว้ประมาณนี้ฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แก้มบุ๋มในเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย
จ้า แถว ดวง ถึง เพิ่น แล้ว ว่าย นี่ ไป น้ำ สำหรับ